ดีครับ นี่ครับหลายคนอาจจะไม่เชื่อว่าเราอยู่ที่สถานีบ้านสุนทรานะครับ
ให้ดูเลยครับป้าย
หมู่ที่ 6 ตำบลปันแตนะครับ
มันที่หยุดรถมันที่หยุดรถจบมันที่
อำเภอ ควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะครับ
เดี๋ยวหยุดก่อนมันที่หยุดรถจบ
ครับเป็นที่หยุดรถครับโอเคครับ
มันที่หยุดรถ ถ้าใครนั่
ข้างหน้าเราก็อันต้อม
งไปพัทลุง
เอ้า 441001ครับ 4401 ครับโอ้โหเห็นตะแกรงหน้ารู้เลยครับ4401ชัวร์ครับ
แอน ช่วงแหลมตะโนดถึง ไอเนี่ยดาวชัดเจนไอเนี่ยดาว
ปู ด
แต่ผมไม่ได้ดาวนะผมก็แค่ดูไป
มาแล้วครับมาแล้วครับผ่านที่ทางตัดมาแล้วครับ
ไม่ใช่43ไม่ใช่ 4401 ยังไงก็ไม่ใช่4401ยังไงก็ไม่ใช่
ทางตัดถนนมาแล้วนะครับ สีสวยขนาดนี้ครับ4401แน่ๆ
ไม่ใช่
น้ำเงินขาวอีกแล้วนะครับ
น้ำมันขาว4401เหรอ
4136
4401
4401ครับ
ยังไงก็4301ให้ผมเดา4301ไม่ก็421 4214ไม่ก็4301นี่แหละ
มาแล้
อ้าว
วรถไฟแสนสวยลงมาแล้ว
มาแล้ว
ครับวิ่งผ่านทุ่งนามามีเสน่ห์มากนะครับ
4405 ครับ
ผ่านทุ่งนาผ่านป่านะครับป่าปาล์มป่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ
เฉียดนิดเดียวพอ 4405ครับ
นกบินกวักไขว่เลยครับ
เฉียดนิดเดียว
นกเขาครับ มาถึงแล้วครับ4 1
4405
4405จริงๆครับนี่ครับ ผมทายเกือบถูกนะครับ4401นะครับแต่เป็น4405นะครับ เนี่ย4405ก็สวยดีนะครับ จะมีคนลงหรือเปล่า
ก็สวยก็บอก สวยก็บอกเลย
นะครับสาวๆสวยๆข้างบนรถนะครับ
นะคะ
หลายอิริยาบถนะครับธงเขียวเรียบร้อยครับ
พอแล้วนะ พอแล้ว
ขบวน 4405เราก็กำลัง ออกจาก
ห้าตู้ห้าตู้
ที่ยศบ้านสุนทรานะครับ
ห้าตู้วะ
นครศรีธรรมราชสวยโกลกยะลานะครับ ข้อต่อก็มีคนยืนนะครับก็ปกตินะครับ ความมีเสน่ห์ของรถไฟก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ก็ระวังอันตรายกันแล้วกันนะครับ เราก็จะเดินมาถ่ายตรงบริเวณ รางรถไฟเลยนะครับเนี่ยตามหลังเลยนะครับ สถานีถัดไปก็คือสถานีปากคลองนะครับ
ปากคลอง
ครับอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนี่แหละครับ ก็ประมาณ สัก8 กิโลเมตรนะ8 กิโลเมตรจากนี้ไปนะครับ
8 ถึง 10 กิโลเมตรอะประมาณ
ไม่เกินครับไม่เกินครับเพราะว่าจาก บ้าน แหลมตะโนดมาถึงเนี่ย9 กิโลกว่านะครับอันนี้ก็ประมาณ8 กิโลเมตร สวัสดีครับ